เอาละพี่น้อง กี่มีคนไปบอกว่า มีรถติดหล่มพี่น้อง รถคันนี้ว่าติดหล่มนะ รถติดหล่มพี่น้อง ไถไปไถมา ติดหล่มครับ ตอนนี้เจ้าของรถเพิ่นกำลังหาวิธีเอาขึ้นอยู่พี่น้อง น้องมึงครับจมเลิกครับพี่น้องเฮ้ย จมแบบเลิกครับพี่น้อง
เอ็งตาได้บ่
เพิ่นกำลังหาไม้มาใส่ครับ
อุ้ยตาได้บ่
ลองดึงเบิ่งกันนะครับลองดึงเบิ่งกันนะ
เปิดเนี่ยนะ
พอแม่นดึงรถถอยบ่ถอยบ่ มันจมเลิกแล้วนี่ ถอยบ่บ่ตีงพี่น้อง เดินหน้าเดินบ่
มันเดินนี่แหละมันขึ้นนี่อยู่ไหม
บ่เฮ็ดแบบได้เลยบ่คติดจังซี่
ดึงมาเหรอ
ฮะ
ดึงมาเหรอปู
บ่ฮู้แล้วเกียร์มันสิฮู้บ่ว่างจังได๋บาดนี้ เฮ็ดจังได๋ล่ะครับบาดนี้ เอิ้นคนมาซอยอยู่บ่ เป็นตาได้เอิ้นคนมาซอยบ่ครับ เอารถไถมาลากอยู่บ่
เดี๋ยวว่าเขาบอกว่ามันเจอแล้ว
<laughs> เอาแล้วบาดนี้บ่ได้เมื่อล่ะ
ก็ตามไหนกัน
ตาดว่าได้ลูกเดี๋ยวว่าท่านว่า
เอาแล้วเฮ็ดไหนบาดนี้
อย่าไปย้ำเด้ไอ้หนูไถไหม อ้าว
เสียค่าดิเสียค่าจ้างเอารถขึ้นแล้วบาดนี้
เอาคารถเข็นแล้ว บ่คุ้มค่าเลยไรละ20 บาท
ไป
<laughs> ได้ค่าจ้างคิดค่าจ้าง100นี่เอาขึ้นซะให้
เอามา เดี๋ยวว่างบ่
เจ้าของรถใจเด้อเจ้าของรถน่ะ อ้าวดึงโอ้ยที่นี่มันติดหล่มอ่ะ
เหยียบปะมึง โอ้ยโต นี่เราต้องใช้ต่อออก
สตาร์ท
แห้งกับเบิดบานรถกับติดหล่ม แห้งกับบ่มีวะนี่ ดึงกับบ่ติดพี่น้องวะนี่ แห้งเบิดแล้วพี่น้องวะนี่ เอาแล้ว จังน้อยสิย่างเมื่อได้บ่พี่น้องมึนให้รถแล้ว แห้งกับเบิด รถกับบ่ติด จังไดล่ะบานนี่สิได้เมื่อบ้าน <laughs> วิ่งบ่เปิดบ่
เอา
<laughs> เอาแล้ววันนี้ สายขาดเลยน้อง เมื่อจังไดวะนี่ เฮ็ดจังไดล่ะวะนี่
เสียเงินนะ ไรละ20เสียเงิน
มันคุ้มบ่นี่ไรละ20 บาทดิ จ้างคนมาเอาขึ้นซอยแถมมัน สายสตาร์ทกับพังอยู่พี่น้องเองไหนล่ะบาทนี่ วิธีใดสิเอาไว้เมื่อไรบาท
อ๋อ
นะ
หาใหม่มาเนี่ย
ไม่หยังบาท
เอาเงี้ย
แง่ยังมันล่ะ ไปลากไป ลากถอยไปขึ้น
เหยียดของเด่นเดี๋ยวมันเสาที่หนาที่มาไถไหม
โอ้ยไถกับบ่เลี้ยวพี่น้อง
ถอยถอยลูกถอยดึงถอย
ดึงขึ้นรถดึงขึ้นรถ
กูไปเอาเนี่ยมาห้องไว้ดิ
ดึงถอย
ดึงขึ้นรถดึงขึ้นรถถอยหลังไป จะเอาไปขึ้นรถเทเลอร์พี่น้อง เอารถไถไปขึ้นเทเลอร์ครับ สตาร์ทบ่ได้สิยู่ขึ้นเทเลอร์พี่น้องวันนี้ <laughs> ไป พี่น้องก็เพิ่งรถไถที่ขึ้นเทเลอร์พี่น้องวันนี้
บ่เดียวหางเข้ามาที่เรา
เดินหน้าขึ้นมาเลยครับ นี่ครับเตรียมทางขึ้นไปแล้ว มาไหนเนาะบ้านนี้ตายบ่ได้ เฮ้ยซนซนซน
เบียงลงเบียงลง
เรียบร้อย
จะยาวว่าไผหินไผเลย
เรียบร้อย
รถติดตม
ไปบอกเจ้าของหน้าเขาวางได้หรอบ้านไหนบ่แล้ว
ไปดูแล้ว
<laughs> ติดใส่ห้อยมันติดน่ะ ห้อยนี่วะ โอ้พี่ โอ้เที่ยวหน้ายังมาไก่มองได้มองตอนนี่เด้อ นี่มันติดตอนนี่แหละ โอ้บ๊ายบาย FC นะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย